นี้ถ้าเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งจะได้เงินเดือนปตรี สองหมื่นห้าพัน วันนี้ นโยบายนี้หายไปไหนแล้วครับ กลายเป็นนโยบายนินจา อยู่ๆก็หายไปแบบไร้ร่องรอยพอท่านได้เป็นรัฐบาล นี่คือคำถาม หรือท่านคิดว่านโยบายนี้ตอนหาเสียงท่านสัญญาไว้ปี เจ็ดสิบ ยังไงท่านก็อยู่ไม่ถึงก็เลยไม่จำเป็นต้องเขียนไว้ ท่านสัญญาแล้วท่านต้องทำนะครับผมขอทวงสัญญานี้แทนน้องๆรุ่นใหม่ทั่วทั้งประเทศที่เขากำลังจะจบการศึกษาท่านนายกต้องตอบเรื่องนี้ครับ นโยบายที่สองค่าแรงขั้นต่ำ ท่านคงจำได้หกร้อยบาทต่อวันนี่ก็นินจาตัวที่สอง ตอนหาเสียงหลายฝ่ายทักท้วงกัน บอกว่าถ้าขึ้นค่าแรงทันที หกร้อยบาทต่อวันขั้นต่ำเนี่ย เป็นห่วงเอกชน เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะในต่างจังหวัดที่เขามีคนงานห้าคนเจ็ดคนจะเจ๊งกันหมด เพราะรับต้นทุนที่สูงขึ้นแบบกระทันหันไม่ไหวแล้วสุดท้ายถ้าต้นทุนสูงขึ้นก็ต้องไปผลักภาระให้กับราคาสินค้าผลิตผลแล้วกรรมก็ไปตกอยู่กับผู้บริโภคคือประชาชนคนไทยทั้งประเทศในที่สุด เอส เอ็ม อี ก็เจ๊ง ผู้บริโภคก็เจ๊งแต่ท่านไม่ฟัง เพราะว่าตอนนั้นกำลังหาเสียงกำลังโกยคะแนนกับผู้ใช้แรงงาน แล้วก็สุดท้ายท่านก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นค่าแรงหกร้อยบาทต่อวันปีเจ็ดสิบแต่พอมาดูนโยบายที่ท่านแถลงตะกี้ อย่าว่าแต่ปีเจ็ดสิบเลยครับไม่มีเลยครับหายวับไปกับตา นโยบายเหลือแค่เขียนไว้ในหน้าแปด แค่บรรทัดเดียว บอกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรมคือสิ่งที่จะทำ รวมทั้งสามารถทำให้ผู้ใช้แรงงานเข้าถึงสวัสดิการที่เหมาะสมแค่นี้ครับ แล้วค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อยบาทปีเจ็ดสิบอยู่ไหนครับ นโยบายที่สาม นี่ก็ ความหวังของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย ขีดเส้นใต้ทำทันที ล่องหนไปอีกหนึ่งนโยบาย รถไฟฟ้าไปจอดหลับอยู่สถานีไหนครับ จนนักข่าวทนไม่ไหว ตามไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านอึกอักบอกว่าอีกสองปีจะทำ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยท่านก็ผิดคำพูดไปแล้วหนึ่งคำแต่อย่าผิดคำพูดคำที่สองต่อไปท่านต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้ คำถามคือ เอาเงินที่ไหนมาทำ จะต้องเอาเงินของประเทศไปชดเชยให้บริษัทเอกชน หรือไม่อย่างไร อันนี้คือสิ่งที่ รัฐบาลและท่านนายกต้องตอบ นโยบายที่สี่นโยบายลดความเหลื่อมล้ำ ท่านสิริกัญญาพูดไปหน่อยหนึ่งตะกี้ใช้คำว่าเติมเงินให้ทุกครอบครัวที่รายได้ต่ำกว่า สองหมื่น บาททุกเดือนขีดเส้นใต้เส้นที่สองทุกเดือน วันนี้หายเข้ากลีบเมฆไปแล้วครับ ผมไม่มีตัวเลขชัดเจนเพราะไม่ใช่นโยบายของพวกผม แต่ให้นักวิชาการเข้าไปดูคร่าวๆอาจจะผิดขออภัยด้วยถ้าผิดนะครับบอกว่าครอบครัวที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ย เกือบยี่สิบล้านครอบครัว ถ้าท่านจะทำนโยบายนี้อย่างที่พูด ท่านต้องเติมเงินเดือนหนึ่งหลักแสนล้านครับ ท่านจะเอาเงินมาจากไหน หรือสุดท้ายกลายเป็นนโยบายล่องหน อย่างที่ผมเรียน นี่ก็ที่